ครับผมสวัสดีครับ หนูใบเตยสวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ FC นะครับผมที่ช่วยอุดหนุนอาหารนะครับผม น้องใบเตยนะครับผม ครับผมคุณแม่ FC ท่านแรกนะครับผม พี่เชอรี่นะครับผม20หวีนะครับผมขอบคุณครับ โอ้หนูใบเตยดีใจมากเลยครับผม
เลยดเลย
กินอร่อยเลยครับอร่อยเลย
ใหญ่ ถ่ายรูปหนึ่งรถอ่ะ งาม เยอะ หมอ
หวีใหญ่ๆสวยๆครับผม ช่วงเช้าครับผม ตื่นมาได้กินแต่เช้าเลยนะครับผม
ปล่อยไปเลย ปล่อยซีดาซีดา ซีปานเต้ หอย ว่าเด็กว่าเจ๊ บาดาซีนะ โอ้ย ได้เจอแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะหนูเตย อันนี้คุณแม่ FC เชอรี่นะครับ เลี้ยงหนูนะครับผมวันนี้20หวีครับผม
ดีด้วย
ขอบคุณค่าด้วย
ยังไงครับ
เสียงหวานครับผมไพเราะสนอหูมากเลยนะครับ อร่อยเลยอร่อยเลย
นี่เอาตัววัดดี จากการอยู่ที่ไหน
ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่ช่วย อุดหนุน กล้วยน้องใบเตยนะครับผม ที่พี่มีเมตตาครับผม ต่อน้องใบเตยนะครับ รวมกันทั้งหมดก็ประมาณ45หวีได้นะครับผม ทั้งหมดนะครับ45หวี46หวีนะครับผม
บอกวัดที่ฉันหายไหม เดินโพดเดินโพด พื้นที่มันเยอะพื้นที่มันใหญ่
ครับชมไปเรื่อยๆนะครับน้องจะกินช้าหน่อยครับผม น้องจะกินช้าหน่อยครับเพราะน้องยังเล็กอยู่นะครับผม หนูใบเตย เอากล้วยไปแบ่งพี่ๆเขาไหมลูก ให้พี่เขากินด้วยเนาะ แบ่งไหมคะ
โมลาลา ลา
ไปพาหนูใบเตยไปแบ่งเอากล้วยไปแบ่งพี่ๆเขากินด้วยปะ
อันนี้มันมูสกัน ไอ้รู้ใส่ผมกินคนเดียวไม่อร่อย เร็วๆบอล
จ้ะเอากล้วยไปฝากพี่ๆเขาด้วย
ตาที่เองมันจะให้
ครับผม แม่ FC ช่วยอุดหนุนกล้วย หนูใบเตยเยอะเลย รวมกันทั้งหมดทั้ง45หวีนะครับ หนูใบเตยอยากแบ่ง พี่ๆป้าๆของหนูใบเตยด้วยค่ะ นะแบ่งเขาด้วยแบ่งเขาด้วยนะ ให้หนูใบเตย หนูใบเตยคะ
มานี่มา นี่ก็ใส่มา